กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะฮะกับ JOKER เกมฮะโอเคแล้วเราอยู่กับเกม Werewolf ครับเป็นเกมใหม่นะฮะมีทั้งหมด 25 รายครับก็ scatter เข้า free spin นะฮะโอเคก็รายละเอียดก็ไปอ่านกันได้ครับเป็นเกมใหม่เลยนะเป็นเกมใหม่ที่ภาพดูเก่านะ <laughs> เดี๋ยวเราดูยอด bet ก่อนครับยอด bet ต่ำสุดอยู่ที่ 2.5 แล้วมากสุดเนี่ยอยู่ถึง 75 นะฮะเราก็จะเล่นที่ 75 ครับมีทุนอยู่ 4,500 ครับผม เดี๋ยวเรากดไป 100 ครั้งนะฮะเช่นเคย 100 ครั้งถ้าเข้า free spin ได้กำไรเราก็ออก 135 ครับโอเค มาต่อครับ มาสิ 99 โอเค เข้าเนื้อเรื่อยๆเข้าเนื้อเรื่อยๆครับเข้าเนื้อไป5จะ500แล้วนะฮะเข้าเนื้อไป หมับยังไงต่อ ยังไง 81 ครับ โอ้เงียบจังวะ <laughs> โอ้เงียบมากเงียบมาก25 ลายฮะไม่ออกเลยฮะ9ครับโอเค scatter มาหน่อยมา scatter มาหน่อยเอาให้เอามาแล้วครับ scatter ครับ โอเคครับหมาป่ารอวันหอนฮะ หมุนไปทั้งหมด20 ครั้งนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสามารถทำเงินกันได้เท่าไหร่ฮะไป มับโอ้1,080 30อะไรวะเนี่ย <laughs> พี่สปินอะไรวะ30 90 <laughs> โอ้180นึกว่ามันจะเยอะกว่านี้นะ795ครับเหลืออีก1 2 1,890โอเค 4,443ครับก็ กำไรไม่เยอะนะ443น่าจะกำไรเนี่ยประมาณ 2,000 3,000 นะกำไรประมาณ 3,000 ก็โอเคนะฮะก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวกดหยุดก่อนโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามกิจกรรมนะฮะตอนนี้ผมมีกิจกรรมแจกอยู่นะฮะไปเล่นกันได้ครับไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงก่อนแจกหรือแจกไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ